ถ้าพูดถึงเรือนจำที่มีความมั่นคงระดับสูงเป็นเรือนจำพิเศษเนี่ยแน่นอนว่าชื่อเรือนจำบางขวาง
อืม
จะต้องถูกลิสต์อยู่ในนั้นแต่ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมมีนักโทษชายคนหนึ่ง เป็นคนแรกและเป็นคนเดียวเลยที่สามารถแหกคุกจากห้องขังเดี่ยว
เหรอ
ของเรือนจำกลางบางขวางออกมาได้แล้วออกมาใช้ชีวิตอิสระได้ตั้งแปดปี
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยเหรอ
นี่ไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงเขาเป็นใครติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เรือนจำกลางบางขวางที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่คุมขังแน่นหนาที่สุดของไทยเกิดความวุ่นวายขึ้นเมื่อนักโทษชายระทมที่ก่อคดีอุกฉกรรจ์มากมายทั้งปล้นทรัพย์ฆ่าเจ้าทรัพย์ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อเหตุหลายพื้นที่ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตได้แหกห้องขังเดี่ยวหลบหนีไปอย่างลอยนวลแต่ทิ้งเบาะแสเอาไว้คือลูกกรงเหล็กหนาสี่หุ่นที่ถูกตัดรอยเท้าบนกำแพงที่สูงเสียดฟ้าและผ้าขาวม้าที่กองอยู่บ้านของอดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีซึ่งมีบ้านพักติดกับเรือนจำกลางบางขวาง นักโทษชายระทมถือเป็นนักโทษเพียงคนเดียวที่แหกคุกเรือนจำกลางบางขวางออกมาได้สำเร็จ การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นโดยเจ้าหน้าที่คาดว่านักโทษชายระทมเตรียมการเอาไว้เป็นอย่างดีแอบซุกอุปกรณ์ไว้ใต้ที่นอนเศษผ้าทำเป็นเชือกสำหรับโรยตัวและใช้วิธีการบางอย่างจัดการกับกระแสไฟฟ้า สองหมื่น โวลต์ที่อยู่รอบเหนือกำแพงสูง การออกตามหาตัวนักโทษชายระทมณขณะนั้นเป็นไปอย่างเข้มข้นทั้งการตรวจสอบไปยังบ้านญาติพี่น้องในสามพื้นที่แต่ก็ไร้วี่แวว แปดปีต่อมาตำรวจกองปราบปรามก็จับกุมนักโทษชายระทมได้ขณะซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีช่วงแรกที่คุมตัวได้นั้นนักโทษชายระทมปฏิเสธว่าไม่ใช่คนที่แหกคุกแต่พอถูกเค้นสอบอย่างหนักจึงเปิดปากยอมรับสารภาพว่าใช้ใบมีดโกนค่อยๆเลื่อยลูกกรงเหล็กจนขาดซึ่งต้องใช้เวลานานหลายเดือนและไปขโมยผ้าขาวม้าจากเพื่อนนักโทษด้วยกันกระทั่งช่วงตีสามของวันที่เจ็ดสิงหาคมลูกกรงก็ขาดออกจากกัน หลังจากที่ออกมาได้แล้วก็ปลอมตัวเป็นพระก่อนจะขโมยเรือของชาวบ้านภายหนีและยึดอาชีพเป็นเซียนพระเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง สาเหตุที่ต้องแหกห้องขังเดี่ยวเพราะผมไม่อยากตายในคุก จากการตรวจสอบประวัติของนักโทษชายระทมพบว่าเคยแหกห้องขังมาแล้วสามครั้งครั้งแรกที่สน.มักกะสันครั้งที่สองที่จังหวัดร้อยเอ็ดและล่าสุดคือเรือนจำกลางบางขวาง หกกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางบางขวางพร้อมอาวุธครบมือเดินทางไปรับตัวนักโทษชายระทมที่กองปราบปรามเพื่อนำตัวกลับมาลงโทษทางอาญาที่ตัวเองก่อไว้จนหมด